หากคุณคร่ำหวอดในวงการน้ำเมา แอร์เชื่อว่าชื่อของ Glenfiddich Single Malt Scotch Whisky จากบริษัท William Grant and Sons คงเคยผ่านหูของทุกท่านมาไม่มากก็น้อย และอย่างที่เราทราบกันดีว่า Glenfiddich เขาค่อนข้างมีชื่อเสียง แต่มีสิ่งหนึ่งที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่ทราบ ว่า William Grant and Sons เขาก็มีการผลิตจินออกมาสู่ท้องตลาดด้วยเช่นกัน ภายใต้ชื่อแบรนด์ Hendrick's Gin Story ของแบรนด์แบรนด์นี้จะน่าสนใจขนาดไหน และมีความเป็นมาอย่างไร เราไปติดตามกันได้เลยค่ะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้มิได้มีเจตนาโฆษณาหรือขายของแต่อย่างใด william gran ได้ก่อตั้งโรงกลั่น Glenfiddich ขึ้นมาในปี 1866 เพื่อผลิต single malt ในแบบฉบับของเขาเอง และ1ปีผ่านไป single malt ของ Glenfiddich ได้ออกวางจำหน่ายเป็นครั้งแรกในปี 1887 ในตอนนั้นเนี่ย Glenfiddich ก็ขายดีเป็นอย่างมาก จนได้ชื่อว่าเป็น single malt ที่ขายดีที่สุดในโลก Glenfiddich ครอบครองตลาด single malt ประมาณ 35% และส่งออกไปจำหน่ายมากกว่า 180 ประเทศทั่วโลก ต่อมาในปี 1966 ชาลกอร์ดอนเหลนของ william gran หนึ่งในผู้บริหาร William Grant and Sons ได้ไปประมูลเครื่องกลั่นที่เป็นทองแดง ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องกลั่นที่หาได้ยากมากๆ โดยเครื่องกลั่นตัวแรก Carter Head Still ผลิตโดยบริษัท John Dore ที่สร้างขึ้นในปี 1948 และมีการผลิตเพียงไม่กี่เครื่องเท่านั้น ส่วนเครื่องกลั่นอีกเครื่องที่มีขนาดเล็กกว่า คือ Bennett Still ของบริษัท Sun and Shear ที่ถูกผลิตขึ้นมาในปี 1860 ในตอนนั้นเนี่ยชาลรู้สึกว่าเขาเนี่ยภูมิใจเป็นอย่างมากที่ประมูลเครื่องกลั่นทั้งสองเครื่องนี้มาได้ เพราะเขาเชื่อว่ามันจะสร้างประโยชน์ให้กับ William Grant and Sons ได้อย่างแน่นอน แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ ในปี 1977 จินกำลังได้รับความนิยมมากในเกาะอังกฤษ William Grant and Sons จึงสร้างโรงกลั่นอยู่ริมทะเลในเมืองเกอร์วันทางตะวันตกเฉียงใต้ของสกอตแลนด์ เพื่อทำการผลิต Special Dry Gin ขึ้นมา และไม่นานพวกเขาก็ได้เปิดตัวจินรุ่นแรกมาในขวดรูปทรงสามเหลี่ยม แบบเดียวกับที่ใช้สำหรับ blended วิสกี้ค่ะ แต่ก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายมากที่กระแสตอบรับมันไม่ดีเอาซะเลย เพราะในช่วงต้นปี 1980 มีเหล้าจินจำนวนมากในตลาด มันจึงเป็นเรื่องยากที่จินของ William Grant and Sons จะแจ้งเกิดขึ้นมาได้ค่ะ ชาลเลยกลับมาคิดว่าถ้าอยากจะทำให้เหล้าจินของตัวเองมีชื่อเสียง เขาคงจะต้องทำอะไรที่มันแตกต่างจากคนอื่นแล้วล่ะ ชาลจึงได้นำเครื่องกลั่นทั้งสองเครื่องนี้มาแก้ไขปรับปรุงใหม่ ในขณะเดียวกันเลสลี่เกรซี่นักเคมีสาวจากยอร์กเชียร์ก็มาเข้าร่วมทีม เพื่อพัฒนาและปรับปรุงสูตรเหล้าจินใหม่ด้วย และอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่จะขาดไปไม่ได้ก็คือเดวิดสจวต master blender ของ William Grant and Sons นั่นเอง วันหนึ่งในช่วงฤดูร้อน เดวิดได้มานั่งกินแซนด์วิชแตงกวาอยู่ในสวนที่เต็มไปด้วยดอกกุหลาบ เขาจึงปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่า ถ้าเหล้าจินที่มีแตงกวาและกุหลาบ มันจะมีรสชาติเป็นอย่างไรกันนะ เดวิดจึงเอาความคิดนี้มาบอกเลสลี่ และพวกเขาก็ช่วยกันพัฒนาสูตรเหล้าจินที่มีส่วนผสมของแตงกวาและกุหลาบขึ้นมา นอกจากจะใช้ส่วนผสมจากแตงกวาและกุหลาบแล้ว Hendrick's Gin ยังมีส่วนผสมจากสมุนไพรกว่า 11 ชนิดจาก 4 มุมโลกเลยด้วย การผสมผสานรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์นี้ต้องใช้การกลั่นประมาณ 21 ครั้งเลย ซึ่งการกลั่นในครั้งนี้ พวกเขาก็ได้ใช้เครื่อง Carter Head Still และ Bennett Still มากลั่นทำให้ได้เหล้าจินที่มีลักษณะเฉพาะ มีความนุ่มนวลเป็นพิเศษไม่เหมือนใคร และยังมีความสมดุลของรสชาติที่ละเอียดอ่อนอีกด้วยค่ะ ถึงทุกอย่างจะดำเนินไปได้ด้วยดี และการกลั่นก็เสร็จสิ้นไปตามลำดับ แต่สิ่งที่เหล้าจินสูตรนี้ยังไม่มี นั่นก็คือชื่อเรียกนั่นเอง ในตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็มาคิดว่าจะให้จินสูตรนี้ชื่ออะไรดี เจเน็ตหลานสาวของ william gran ก็ได้เสนอชื่อ Hendrick ที่เป็นคนสวนของที่บ้านเธอเอง ซึ่งเจเน็ตเห็นว่าในสูตรจินตัวนี้มีกุหลาบเป็นส่วนผสม และ Hendrick ก็เป็นคนดูแลสวนกุหลาบได้อย่างดีเยี่ยม เธอจึงคิดว่ามันสอดคล้องกับแนวคิดของเดวิดพอดี ในที่สุด Hendrick ก็ได้กลายมาเป็นชื่อเหล้าจินสูตรพิเศษนี้ และ Hendrick Gin ก็ได้เปิดตัวสู่ตลาดอเมริกาอย่างเป็นทางการในปี 2000 ค่ะ หลังจากนั้น Hendrick Gin ก็กลายเป็นที่เผยแพร่อย่างรวดเร็ว จินที่เสิร์ฟพร้อมแตงกวาฝานสามารถดึงดูดสายตาของผู้บริโภคได้เป็นอย่างดี ในเรื่องของรสชาติไม่เพียงแต่ทำให้เกิดประเด็นพูดคุยเท่านั้น แต่รูปลักษณ์และตราสินค้ายังชวนให้นึกถึงขวดยาปรุงสไตล์วิกตอเรียนอีกด้วย เพราะรสชาติและรูปลักษณ์แบบนี้มันไม่เคยมีมาก่อนในหมวดหมู่เหล้าจินเลย ในเวลาต่อมา Hendrick Gin ก็ได้ไปเปิดตัวในสหราชอาณาจักร และได้รับกระแสตอบรับที่ดีมาก จนทำให้ Hendrick Gin ได้รับรางวัลมากมาย รวมถึง The Wall Street Journal หนังสือพิมพ์ชั้นนำของโลก ที่บรรยายว่า Hendrick เป็น best gin in the world ด้วย นอกจากนี้ Hendrick ก็ยังคว้ารางวัลมากมาย รวมถึงเหรียญทอง 2 เหรียญและเหรียญเงิน 3 เหรียญ จากการแข่งขัน The San Francisco World Spirit Competition ระหว่างปี 2005 ถึง 2012 ด้วย แหม มีรางวัลมาการันตีซะมากมายขนาดนี้ รสชาติคงจะสุดยอดน่าดูเลยนะคะเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างคะ ทุกคนคงจะได้รู้จักกับประวัติและที่มาของ Hendrick Gin กันไปแล้ว ไหน มีใครเคยลองชิมเหล้าจินตัวนี้กันบ้างแล้ว มาคอมเมนต์บอกแอดกันบ้างนะคะ วันนี้แอดก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ